ก็ ผู้ว่าสายสินก็ชอบนะฮะไอเราก็เหิมเกิมว่ากูก็ทำได้นี่หว่า ไหม พอดี กรมเนี่ยก็มีกองคือกองวิจัยและประเมินผล นะ ประมาณปลายปี24ก็มาสมัครผมอยากมาเป็นอยู่นักวิจัยมั่งแต่ไม่รู้เรื่องหรอกวิจัยอะไรยังไง ก็เข้ามานะฮะ บังเอิญท่านผู้ว่า ท่าน
ตอนที่ย้ายเข้ากรมเนี่ยหนีตามใครมาหรือเปล่าฮะ
อุศนีคงเหนือ
หรือว่าอยากจะมาอยู่กองวิจัยเลย
ก็อยากจะมาอยู่กองวิจัยเลย นะฮะไม่รู้เรื่องหรอกคือผมเนี่ยไม่ได้รู้
โทษนิดนะฮะพี่บางภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพไปอยู่สกล2 ปีก็พอแล้ว
พอแล้วก็คิดว่า
สำรวจคนขอทาน
เอาละ
และอยากมาอยู่กองวิจัย
มาอยู่กองวิจัยก็เห็นว่าเราสามารถที่จะทำเรื่องข้อมูลได้ ก็มาอยู่กองวิจัยนะฮะ ท่านอุศนีท่านก็บอกไอ้ห่ามึงจะทำวิจัยยังไงไม่รู้เรื่องเลยเขาก็ส่งมาอบรม สภาวิจัยแห่งชาติเป็นนักวิจัย ตอนนั้นรู้สึกจะรุ่น21นะฮะ ไปอบรมกับเขาอยู่ 6-7 เดือน8 เดือน นะฮะก็พอจะเข้าใจวิชาวิจัยบ้างโปรแกรม SPSS อะไรก็พอทำได้ จากนั้นก็มาช่วย
พวกเรารู้ไหมเนี่ยพยักหน้า ปรบมือให้พี่บังนะ
ครับ
SPSS นี่มือหนึ่งระดับประเทศเลยนะครับ
ครับก็มา
ทำไมปรบเบายังไง
ครับ
ขอบคุณครับ
พอดีตอนนั้นปี25มันก็มีโครงการ เพื่อความร่วมมือของรัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งท่านพลเอกเปรมท่านเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีเป็นคล้ายๆกับเป็น แผนพัฒนา แบบพื้นที่เป้าหมายนะฮะ ก็สั่งให้สำรวจเรียกว่าข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน ตอนนั้นสำรวจมาประมาณสัก 20,000 หมู่บ้านเศษ แล้วก็เขาก็มี หน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นเครือข่าย นะครับ คุณเชื่อไหมผมใช้อินเทอร์เน็ตเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะปี25นะฮะเพราะมันมีคอมพิวเตอร์แล้วมี เช่า lead line ไปถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะฮะ remote control อะไรรู้มาตั้งแต่ตอนนั้น ค่อยๆหัด ทำมาเรื่อย แล้วก็รับผิดชอบงานเกี่ยวกับเรื่องข้อมูล แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์จากมีเครื่องเดียวนะฮะ จนกระทั่งมาปัจจุบันนี้มีตั้ง 5-6 พันเครื่องนะครับ แล้วสิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือว่า <coughs> ผมคิดว่าในนี้ก็คงจะมีหรอกพนักงานรุ่นที่เขาสมัครทางไปรษณีย์
มีด้วยเหรอครับ มีไหมครับ
รุ่นนั้นเนี่ยเขาสมัครทางไปรษณีย์ประมาณ 80,000 คน นะฮะ พอรุ่นผอ.โต้งผอ.อดิศักดิ์อดิศร นะ สมัครทางไปรษณีย์มา แล้วก็ผมก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ไอ้เครื่องกระป๋องเล็กๆเนี่ย ทำให้กับกจ.ประสบความสำเร็จ นะคุณสมใจคงจะรู้มั้งเข้าใจอย่างนี้นะ
สมใจนี่คือพี่อีทนะพี่อีทหรือป้าอีท
พี่อีทป้าอีทพี่อีทแล้วก็ ก็คงจะรู้นะครับ คือภูมิใจมากว่าโอ้เราประยุกต์ใช้สามารถประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานจนประสบความสำเร็จ นะครับอันนี้ก็คือความเป็นมา ทีนี้ อาจารย์บอย ผมเคย <coughs> สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมพบด้วยตัวผมเองนะ บางคนเนี่ย ก็มาบ่นว่า เอ๊ะเราเนี่ย แก่จนได้ที่แล้วอาวุโสก็เต็มที่แล้วทำไมกรมเขาไม่แต่งตั้ง เขาไม่แต่งตั้งเป็นเพราะอะไร รู้ไหมเป็นเพราะอะไร
ไม่ทราบครับ
เป็นเพราะว่าภาพลักษณ์มันไม่ดี
อืม
ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ เป็นคนขี้โมโหขี้วีน บางทีไม่เคยวีนเลย10 ปีวีนแค่ครั้งเดียวเนี่ยกรรมการเขาเห็นเขาบอก เอ๊ะมันดีแล้วเหรอ พอเขาเสนอขึ้นมาว่าจะแต่งตั้ง มันดีแล้วเหรอ เอ๊ะไอ้นี่มันไม่ขยัน เอ๊ะไอ้นี่มันไม่อดทน เอ๊ะไอ้นี่มันไม่สู้งาน นะฮะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมจะเอามาสะท้อนให้ผมให้น้องๆได้ฟังว่า น้องๆมาทำงานเนี่ยนะฮะมาทำงานเนี่ย น้องๆสิ่งที่ผมยึดถือมาเนี่ยนะมีอยู่4เรื่อง คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ยผมขยัน ผมขยัน อันนี้ไม่ต้องมีใคร ชมผมอ่ะผมชมตัวผมเองว่าผมขยัน นะ ทุกคนเคยเห็น7 โมงผมมาแล้วแล้วก็ หลัง5 โมงผมถึงจะกลับบ้าน ตอนที่ผมอยู่กองวิจัยเนี่ยนะฮะ ผมทำงานทั้งคืนผมก็ทำได้ โดยไม่นอนเลย แล้วก็บางงานเนี่ยผมทำให้กองการเจ้าหน้าที่2 วัน 2 คืนผมไม่ได้พักเลยไม่ได้นอนเลยผมทำจนงานสำเร็จไม่ใช่งานของผมนะใช่ไหมแล้วผมเคยบ่นไหมผมไม่เคยบ่น นี่คือความขยันที่ผมมีผมคิดว่าผมมี ที่ผมมีอย่างนี้ก็เพราะว่า สมัยที่ผมทำงานอยู่เอกชนนะฮะ คุณมาสาย3 ครั้งไล่ออกนะ มาสาย3 ครั้งไล่ออกนะไม่ว่าจะ
ไม่มีสิทธิอุทธรณ์
ไม่มีสิทธิอุทธรณ์มาสาย3 ครั้งไล่ออก แล้วผมอดทนเรื่องที่2คือผมอดทน ผมทำงานอยู่เอกชนเนี่ย ผมอยู่หน้าเคาน์เตอร์โรงแรม ผมยืนตลอด8 ชั่วโมง ห้ามนั่ง นั่งคุณนั่งเมื่อไหร่ผู้จัดการเดินมาตัดเงินเดือน